สั้นเรื่อง หน้าหนาวแต่งตัวเป็นเอลซ่าดีกว่า เฮ้ย ทำรายงานดีกว่า ช่วงเนี้ยหน้าหนาวอยู่ด้วยต้องใส่เสื้อกันหนาวตลอด ว่าแต่ ฉันก็อยากเป็นเอลซ่าสักครั้งหนึ่ง ทำงานให้เสร็จก่อนดีกว่า ค่อยนี่กัน ปวดฉี่ ฉี่ก่อน โอเค เสร็จ ทำรายงานต่อดีกว่า เอ้ย จะเสร็จแล้ว อันเดียว คิดออกแล้ว ฉันจะแต่งตัวเป็นเอลซ่า เดินวนรอบเมือง ท่ามกลางอากาศหนาวเลยจ้า แต่ต้องคิดก่อนว่าจะเอาชุดแบบไหนดีเนาะ ไม่ต้องมีสบายด้านหลังก็ได้ ทรงผมก็ฉันถักเปียไม่เป็นอยู่แล้วอะ ไม่เป็นไร โอเค เสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดดีกว่าเป็นชุดเอลซ่า แต่อันดับแรกต้องอาบน้ำก่อน ตอนเช้าฉันไม่ได้อาบน้ำเลย อุ้ยน้ำเย็นนะเนี่ย ต้องรีบอาบแล้วล่ะ ไม่งั้นจะเย็นอยู่อย่างนี้นี่แหละ โอ้ย เย็นแต่ก็สบาย อุ้ยรีบเปลี่ยนชุดเลยโป๊มาก ชุดไหนดีนะ เฮ้ย ชุดนี้แหละเหมือนสุด
บ้านใคร
แต่สร้อยอันนี้มันจะเป็น สร้อยไม้กางเขน เปลี่ยนเป็นอันนั้นดีกว่า เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนตรงหน้ากระจก
ความปวดเนี่ย
เปลี่ยนตรงนี้นี่แหละ จะได้หาข้อมูลไปด้วย ได้แหละ แค่นี้แหละ เปียไม่ต้องถักหรอก ถักไม่เป็น โอ้ย หนาวมาก หนาวมาก เดินวนดีกว่า โอ้ย ถ้าเดินวน
สู้ที่เจ้าของ
ก็ช้า เดินก็ช้า ถ้ารีบก็แป๊บเดียว
เงินตลอดเนี่ยเสีย
อุ๊ย มันขวางทางหมดเลยหิมะเนี่ย เก็บเกี่ยวบ้างนี่เป็นไงอ่ะ
ไม่ผมไปตลาด
ไปบ้านฉันก่อนดีกว่า
ซื้อที200
บ้านหลังเล็ก โอ้ โอ้ เกือบ
ช่วงมันออก 100เดียวไปเถอะ200ลด
ตรงนี้นี่แหละ
เติมที2,000เลยนะผมไปซื้อ200 ฮะ วันนี้
โอ้โห นี่ตรงนี้หิมะมาแล้ว
ไม่แล้วเคซีอ่ะ เคซีย้อนต้องกลับไปเยี่ยว
โอ้ย วาง ไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ยจอดจักรยานไว้บ้าน
เยี่ย
เก่าเรานี่แหละ มันก็เล็กอยู่นะแต่อยู่ได้อยู่ มีเครื่องใช้ก็แบบ ดูจิ๋วๆ อันนี้ ถ้าฉันโตไปฉันจะยกบ้านนี้ให้เป็นบ้าน ของลูกฉันดีกว่า ล้างหน้า ไปเดี๋ยวไม่มีคนเห็น ต้องเอาจักรยานไปแหละทิ้งไว้นี่แหละ บ้านเก่าเรา ซื้อของดีกว่า Lady Girl ซื้อของหน่อยจ้า ของเย็นๆดีกว่าไอศครีม เอลซ่าชอบกินคุณ speak English ให้ฉันฟังหน่อยสิ ไม่ค่ะ นี่พนักงานนะคะไม่ใช่เพื่อนเล่น โอ้ยหงุดหงิดนี่ค่ะ ไปแล้ว เงิน Lady Girl เฮ้สวัสดีรถเว้ย โอ้ยเด็กพวกนี้นี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยเดินวนแค่นี้ก็พอแหละเมื่อย ก็จบกันไปแล้วนะทุกคน กับละครสั้นเรื่องนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามเรากันด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้เขาก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย